สวัสดีครับ ผมก้องจากร้านมีทอยบอร์ดเกมขอนแก่นนะครับ วันนี้สำหรับสายไดโอรามานะครับ ผมก็จะมา unbox ตัว SolidWorks นะครับ Spring Environment นะครับของ Scale 75 นะครับว่าด้านในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำไดโอรามานะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนี่ครับ เรามาแกะซีลกันออกก่อนนะครับ สีพลาสติกออกเลย โอเค นะครับ อันแรกก็จะเป็นคู่มือ นะ อันนี้ก็จะบอกว่า ตัวเบสใช้เวลา 20-30 นาที มีสีอะไรตกแต่งบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้ มี การใช้หิน นะการวางหินบนเบส นะแล้วก็ทาสีอะไรบ้างก็จะมีบอกนะครับว่าใช้เบอร์อะไรบ้างตรงนี้ นะ มีบอกพู่กันด้วยนะครับ อันนี้คือการตกแต่ง Pigment Color นะมีการหยดน้ำนะครับ Epoxy นะครับเป็นน้ำทะเล อันนี้การตกแต่งโคลน Mud Effect นะครับ มี Weathering Tip ด้วยนะครับ แบบนี้ วิธีการผสมน้ำเปลี่ยนสีน้ำนะครับ ให้ดูเป็นน้ำโคลนหรืออะไรประมาณนี้ นะมีการติดหญ้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่อยู่ด้านใน โฆษณาว่ามีอะไรบ้างนะครับในส่วนนี้ก็เป็นคู่มือ SolidWorks นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวหญ้านะครับ มีหิน นะครับ อันนี้เป็น เหมือนมอส สปริงออฟเป็นดินเป็น soil spring soil นะครับ ตัวนี้เป็น medium นะเป็นตัวที่น่าจะทำให้ ทารองพื้นก่อนอันแรกนะครับให้ผิวมันเกิดการขรุขระอะไรประมาณนี้ นะครับมีอันนี้ mud effect นะครับ เป็นผง moss green นะ ผง moss green แล้วก็ตัวนี้เป็น pigment color นะครับสีฝุ่น นะ สีออกน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้ Solid Pigment Fixable อันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ Fixable ผมก็ยังไม่เคยทำไดโอรามาเนาะก็จะแกะรีวิวแล้วก็ทำเลย อันนี้เป็นสี Camo Grey นะครับ สีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ Russian Uniform นะก็จะให้เป็นเซตสีน้ำตาลมาเลย นะครับ แล้วก็ มีตัว paint ที่เป็นหลอดนะครับ มีเบอร์ 32เนาะสี Spring Green แล้วก็ เบอร์ 36 นะครับ สี Earth Green นะแล้วก็เป็นตัว Water Puddle นะครับ เอาไว้ทำน้ำ นะ โอเค ครับก็นี่ก็เป็นการ unbox สั้นๆนะครับ SolidWorks Spring Environment ของ Scale 75 นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะใช้ตัวนี้นี่แหละ นะทำไดโอรามา นะครับ ก็คอยติดตามชมด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับงานโมเดลก็สามารถทักมาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มา ข้างล่างได้นะครับ ถ้าผมตอบได้นี่ผมก็อาจจะตอบให้นะครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับ ก็จบการ unbox เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ